สวัสดีครับท่านคุณผู้ชมทุกท่านก่อนที่จะไปรับชมรับฟังทางช่องพยากรณ์ฝนวันนี้ก็ขอให้ท่านคุณผู้ชมช่วยกดติดตามกด Subscribe ช่วยเป็นกำลังใจให้กับทางช่องพยากรณ์ฝนวันนี้ด้วยนะครับขอขอบพระคุณอย่างสูงเลยครับเชิญไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับเดี๋ยวเราจะไปติดตามชมสภาพอากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยากันเลยครับ บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงและลอกใหม่ จากประเทศจีนได้แผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบน และทะเลจีนใต้ ลักษณะเช่นนี้ทำให้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีอากาศเย็นถึงกับหนาว อุณหภูมิจะลดลงอีก สองถึงสี่ องศาเซลเซียส กับมีลมแรง ส่วนภาคเหนือภาคกลางและภาคตะวันออก มีอากาศเย็นอุณหภูมิจะลดลงอีก หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส สำหรับยอดดอยมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ห้าถึงสิบสอง องศาเซลเซียส และยอดภูมีอากาศหนาวอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ แปดถึงสิบสาม องศาเซลเซียส ขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชน บริเวณประเทศไทยตอนบน ดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงไว้ด้วย ส่วนมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยเริ่มมีกำลังแรงขึ้นทำให้บริเวณอ่าวไทยมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ขอให้ชาวเรือบริเวณอ่าวไทยเดินเรือด้วยความระมัดระวัง ภาคเหนือจะมีอากาศเย็นอุณหภูมิจะลดลงอีก หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบหกถึงสิบเก้า องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุดจะอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบเอ็ด องศาเซลเซียส บริเวณยอดดอยอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ห้าถึงสิบสอง องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็วลม สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีลมแรงอุณหภูมิจะลดลงอีก สองถึงสี่ องศาเซลเซียสอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบสามถึงสิบแปด องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบเอ็ด องศาเซลเซียสบริเวณยอดภูอากาศหนาวอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ แปดถึงสิบสาม องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็วลม สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางจะมีอากาศเย็นในตอนเช้าและอุณหภูมิจะลดลงอีก หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบถึงสามสิบเอ็ด องศาเซลเซียสลมตะวันออกความเร็วลม สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกอากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรงอุณหภูมิจะลดลงอีก หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็วลม สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ห่างออกฝั่งคลื่นจะสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สิบ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช และสงขลา อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส ลมตะวันออกความเร็วลม สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองจะมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก จะมีเมฆบางส่วน กับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดพังงา ภูเก็ต กระบี่ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ลมตะวันออกความเร็วลม สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ห่างออกฝั่งคลื่นจะสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑลจะมีอากาศเย็นในตอนเช้า และอุณหภูมิจะลดลงอีก หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ลมตะวันออกความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ครับ สำหรับวันนี้ช่องพยากรณ์ฝนวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกท่าน